แทบจะเป็นไปได้ยากเลยนะคะ ที่จะหาสวนว่างๆ โล่งๆ สักแห่งหนึ่งในมหานครแห่งนี้ ที่จัดทำเป็นแกลเลอรี่ แสดงอัตลักษณ์ของชุมชน ให้คนได้เข้าไปชม แต่แล้วความฝันของโลตัสก็เป็นจริงแล้วล่ะค่ะ เราดันด้นจนไปค้นพบสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมากทีเดียว ตอนนี้น้องๆ รออยู่แล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โลตัส วันนี้หนูอยู่ที่สวนสิรินธราพฤกษาพรรณ
วันนี้หนูจะพาพี่โลตัสกับเพื่อนๆทางบ้าน ไปดูว่าในสวนมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ 25 มีสวนขนาดกระทัดรัดแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางชุมชน โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมชุมชน และเป็นมรดกตกทอดมาสู่ยุคปัจจุบัน ที่นี่คือสวนสิรินธราพฤกษาพรรณครับ สวนแห่งนี้เกิดจากการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนา มอบที่ดินซึ่งทรงได้รับการน้อมเกล้าถวายจากนายอุ๋ยจันเฉลิม ให้กทมจัดสร้างเป็นสวนสาธารณะ และอนุรักษ์ภูมิทัศน์เดิมไว้ให้ได้มากที่สุด
เราสร้างในรูปแบบของให้มีสวนมีศูนย์เรียนรู้ของชุมชน มีแหล่งที่เป็นพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ที่เป็นอาชีพดั้งเดิมของลุงอุ๋ย นอกจากนั้นก็จะมีเรือนเก่าที่เราต้องอนุรักษ์ไว้ให้สภาพคงเดิมนะครับของชุมชนตรงนี้
คุณลุงเขาสอนหนูเอาน้ำหมักชีวภาพไปบำบัดน้ำเสียได้ค่ะ
หนูได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมของชุมชนค่ะ
ที่นี่มีสนามเด็กเล่นให้ผมเล่นครับ แล้วก็ผมปลูกต้นไม้ด้วยครับ
สวนสิรินธราพฤกษาพรรณเป็นสวนสาธารณะเพียงไม่กี่แห่งที่อยู่ในฝั่งธนบุรี ว่างๆ เพื่อนๆ ก็เข้ามาเที่ยวชมกันได้นะคะ
ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมถึง 25 มิถุนายน 2560 คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ